มัดรวม รู้ทำไม
รู้ทำไม
นิเกะสกาเลตนั้นถนัดซ้าย เฮ้ย เดี๋ยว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 มันสั้นไปเว้ย โอเค งั้น ถ้าโจมตีของสกาเลตนั้นเป็นการฟันแบบ EI ที่เป็นการตวัดดาบและเก็บเข้าฝักอย่างรวดเร็ว แต่หากเรามองไปที่ร่าง100 ปีก่อนของนางจะเห็นได้ว่าท่าทางของเธอนั้นดูเงอะงะ และถึงแม้จะหนักหน่วง แต่ก็เชื่องช้าเมื่อเทียบกับร่างปัจจุบันที่เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ แสดงให้เห็นถึงประสบการณ์การทำนามากว่า100 ปีของนางนั่นเอง และมีใครสังเกตไหมว่าสกาเลตมีไฝที่แก้มก้นด้านซ้ายด้วยนะ สกาเลตนักดาบหนึ่งเดียวบนพื้นผิว แท้จริงแล้วเธอคือรุ่นผลิตจำนวนมากที่ถูกคัดเลือกและดัดแปลงหลายต่อหลายครั้ง เพื่อก่อตั้งเป็นหน่วยจู่โจมระยะประชิด แต่เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เหลือเพียงเธอแค่คนเดียวเท่านั้น จนในที่สุดเธอก็ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในหน่วยเทพธิดา และกลายมาเป็นลำยอง <coughs> หมายถึงนักดาบที่แกร่งที่สุดบนพื้นผิวนั่นเอง สกาเลตเธอนั้นเป็นรุ่นผลิตจำนวนมากที่ผ่านการดัดแปลงเป็นพิเศษ เธอจึงต้องการการบำรุงรักษาที่บ่อยมากๆ แต่ในร่างลำยองของเธอนั้น เธอใช้ชีวิตทำนาบนพื้นผิว เลยไม่เคยได้รับการดูแลรักษา นี่จึงอาจเป็นสาเหตุที่ว่าเวลานางฟันเลือดนางก็จะลดไปด้วย ที่แท้ก็ปวดไขข้อนี่เอง ดาบของสกาเลตฟลีดลี่เฟดดิ้งนั้นเดิมทีมันเป็นของโรสพี่สาวของสกาเลตและถ้าหากเราดูที่สีของดาบในร่างอดีตและปัจจุบันนั้นมันเป็นคนละสีกัน เนื่องจากว่ามันเคยถูกทำลายไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้เต้าสมอไว้สร้างมันขึ้นมาใหม่ โดยใช้แกนของโรสหลอมรวมลงไปในดาบนั่นเองหรือว่าที่สโนไวท์เคยบอกว่ารู้สึกว่าดาบเล่มนี้มันมีชีวิตนั้น มันอาจจะมีชีวิตจริงๆก็ได้เฮ้ยกลัว ในวิดีโอฉลองครบรอบ1 ปี จะมีบทสัมภาษณ์ของสกาเลตเรื่องที่ว่าเธอมาใช้ดาบตั้งแต่เมื่อไร แต่เจ้าตัวดันเมาแอและพูดแต่เรื่องอยากกินผลไม้แต่ไม่มีมีดเลยต้องมาใช้ดาบแต่เอ๊ะ มันฟังดูคุ้นๆเหมือนเหตุการณ์ที่เรดฮูดหลอกให้เธอมาใช้ดาบเพื่อปอกผลไม้ให้กินเลยนี่หว่า หรือว่านี่จะเป็นความแค้นที่ยังฝังลึกอยู่ในจิตใจสกาเลตกันนะ cutscene burst skill ของเรดฮูดนั้นมาจากซีนท่าไม้ตายดาบซันคันโตของหุ่นทรัสเกลเมีย จากซีรีส์เกม Super Robot Wars เรียกได้ว่าพอมาเทียบกันช็อตต่อช็อตแล้ว นี่มันเหมือนกันสดๆเลยนี่นาสมกับเป็นแม่สาวเลือดเหล็กไหลที่มีจิตวิญญาณแห่ง Super Robot อยู่เต็มตัวจริงๆ วูฟเบนอาวุธทรงอานุภาพประจำตัวของเรดฮูดแต่ด้วยความที่เน้นใช้งานไม่เน้นดูแลของนางทำให้สายไฟพันกันยุ่งเหยิง ปากกระบอกปืนก็มีแต่สนิม แถมมีซากเส้นสปาเกตตี้อยู่ในช่องเสียบแมกกาซีนอีกด้วย นี่มันอะไรวะเนี่ย เรียกว่าความซกมกระดับที่ทำให้มีเห็ดงอกอยู่ที่พานท้ายปืนกันเลยทีเดียว โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยซกมกจริงๆเรดฮูดถ้าหากเรากดที่ตัวเธอนั้น เธอจะเขวี้ยงเสื้อโค้ทของตัวเองทิ้งไป หลังจากนั้นมันก็จะลอยกลับมาแบบงงๆ หรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะปลิวไปโดนหัวเพื่อนเธอสักคน จากนั้นก็ถูกขว้างกลับมาด้วยความเร็วสูงเพราะทนความโสโครกไม่ไหวก็ได้ ก็เพราะว่าใหญ่เรดฮูดนั้นมันไม่ซักเสื้อผ้า แถมยังใส่ซ้ำไปซ้ำมาเป็นอาทิตย์อีกด้วย โสโครกจริงๆ เรดฮูดในสมัยที่เธอยังเป็นมนุษย์นั้น เธอชอบดูการ์ตูนเรื่องกุเรนลากันสุดๆ ถึงขนาดที่ทั้งบุคลิกและนิสัยรวมถึงคำคมต่างๆ ที่เธอชอบพูดนั้น ก็เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากลูกพี่คามินะกันเลยทีเดียว หรือแม้แต่ธีมสีของเธอนั้นก็ยังเหมือนกับหุ่นกุเรนลากันอีกด้วย เรียกได้ว่าเธอชอบอนิเมะเรื่องนี้มาก ถึงขนาดที่พอกลายมาเป็นนิเกะแล้วก็ยังพยายามขอเตอร์ให้สโนไวท์สร้างสวรรค์ให้ โอ้โหเอาเข้าไป เอาเลยทะลวงมันไปให้ถึงสวรรค์เลยเรดฮูดเครื่องเล่นเทปคัสเซ็ตสุดรักสุดหวงลายหมาป่าสีแดงของเรดฮูดนั้นเป็นของที่สโนไวท์ได้สร้างให้กาจะเซอร์ไพรส์ในวันเกิดของนาง แต่เจ้าตัวดันมาเห็นซะก่อน เลยโดไปวิ่งอวดชาวบ้านแถมเปิดเพลงดังสนั่นทั้งวันทั้งคืน เรียกว่าเห่อกันสดๆไปเลย ทั้งที่สโนไวท์ก็บอกว่ายังสร้างไม่เสร็จแท้ๆพองี้เลยมันเลยหลอนๆติดๆดับๆสิ้นนะแม่คู่นี้นี่น่ารักกันจริงๆ เต้าสโมไวท์ weapon expert ประจำทีมเทพธิดา อุปกรณ์ด้านหลังของเธอนั้น มีน้ำหนักมากถึง 4 ตันเลยทีเดียวรู้ไหม ตัวเท่าตะตุ่มแบกอะไรไปเยอะแยะเนี่ย หลังจากที่เรดฮูดออกจากทีมไปทำให้สโนไวท์ตั้งเป้าว่าอยากจะแข็งแกร่งให้เหมือนกับเรดฮูดเธอจึงได้สร้างไรเฟิลต่อต้านรถถังที่เหมือนกับปืนของเรดฮูดแต่ได้ปรับปรุงเพื่อลดแรงถีบและใช้มันมาตลอดจนถึงปัจจุบัน โดยปืนกระบอกนี้ก็คือปืนที่สโนไวท์ใช้เป็นท่าไม้ตาย burst skill ของตัวเองนั่นเอง ที่อาวุธของสโนไวท์จะมี QR code เก่าๆขาดๆอยู่ทั้งหมด 3 จุด ซึ่งถ้าหากเราลองซ่อม QR code และสแกนดู ที่อุปกรณ์ตรงเอวจะมีภาษาเกาหลีคำว่า
무기 교체 케이스.
ซึ่งแปลว่ากล่องเก็บอาวุธ ส่วนทางด้านขวาจะได้คำว่า
30mm 가우스포.
ซึ่งแปลว่าปืนแม่เหล็กไฟฟ้าขนาด 30 มม ส่วนที่ด้านซ้าย ไม่รู้อ่ะ อันนี้สแกนไม่ติด ใครรู้ก็บอกที โมเดล MMD ของน้องสโนไวท์ที่ Official ได้แจกให้เราไปโหลดมา ถ้าหากเราถอดเสื้อคลุมของน้องออกนั้น ข้างในมันจะมีตราสัญลักษณ์บริษัทเอลิเชียนอยู่ แสดงว่าก่อนจะมาเป็นพิลกริม น้องถูกสร้างโดยบริษัทเอลิเชียนสินะ และเผื่อใครอยากรู้น้องสโนไวท์ร่างโตใส่ผ้าก๊อตนะ ราพันเซล สตรีศักดิ์สิทธิ์ผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ ผู้ถูกคาดหวังว่าให้เป็นผู้นำทางศาสนาคนต่อไป แต่ภายในใจของเธอนั้นกลับเก็บซ่อนความลามกอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ได้แสดงมันออกมาจนกระทั่งได้รู้จักกับเยเรดฮูดผู้เผยแพร่สัจธรรมแห่งความจังไร จนทำให้สตรีศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นคนจิตวิตถารถึงขนาดเคยหลอกราพันเซลว่า ถ้าอยากหลุดพ้นจากความหื่นก็ไปขืนใจผู้การสิวะ เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ยเอ็งทำอะไรลงไปเลดฮูดลิลี่ไวส์หัวหน้าทีมเทพธิดา เธอเป็นนิเกะรุ่น prototype หรือก็คือนิเกะคนแรกที่ถูกสร้างขึ้น ด้วยการยัดวิทยาการทั้งหมดลงไปทำให้เธอกลายเป็นนิเกะที่แข็งแกร่งที่สุด มีพละกำลังมหาศาล สามารถแบกของเกิน 10 ตันได้หน้าตาเฉย แถมยังสามารถถล่มกองทัพแรปเจอร์ได้ด้วยมือเปล่าอีก และด้วยพลังที่มากเกินไปทำให้เธอไม่สามารถใช้อาวุธอะไรได้เลย ด้วยเหตุนี้เธอเลยไม่มีอาวุธประจำตัว เพราะว่าร่างกายของเธอนั่นแหละคืออาวุธทำลายล้างนั่นเอง ใน skin ถวิลหาวันวานของโดโรธีนั้น ถึงแม้ว่าภายนอกจะดูสดใส แต่ถ้าหากเรากดที่ skin ดูทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีดำหม่นหมอง และแม้แต่ตุ๊กตาของน้องพีน่าดวงตาก็ยังเปลี่ยนเป็นสีแดงย้ำเตือนถึงความทรงจำสุดเศร้าในอดีตของโดโรธีอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นใน cutscene skill burst ของนางนั้น หากเรา slow ภาพดูดีๆ จะเห็นเป็นภาพเหตุการณ์สะเทือนใจในอดีตที่ยังตามหลอกหลอนโดโรธีและผู้เล่นทุกคน โอ้นี่มัน skin สุดสวยที่แฝงไปด้วยความปวดตับจริงๆ ชุด battle suit ของโดโรธีนั้นเป็นชุดที่ถูกสร้างขึ้นโดยอีเดน โดยชื่อของชุดนี้ก็คือพีน่าซึ่งแปลว่าปีก โดยชื่อนั้นได้ตั้งตามน้องพีน่าเพื่อนรักของโดโรธีที่ได้เสียชีวิตในเหตุการณ์อาร์กาเดียน โดยถ้าหากเรามองดูที่ส่วนเสาสื่อสารบริเวณหัวนั้น เรายังจะเห็นสร้อยของน้องพีน่าห้อยอยู่ด้วยนั่นเอง เศร้าจริงๆ ในอีเวนต์ Overzone หากเราอยากจะจัดทีมเทพธิดาให้เหมือนกับในเนื้อเรื่อง เราจะไม่สามารถเข้าสู่ Full Burst Mode ได้ เพราะขาดตำแหน่ง Burst 2 ดังนั้นเราจึงต้องใส่น้องโปรดักต์23 หรือก็คือน้องพีน่าเข้าไป ซึ่งนั่นก็จะสามารถทำให้เราเข้าสู่ Full Burst Mode ได้ ซึ่งก็เพราะว่าน้องพีน่านี่แหละ คือคนที่คอยดึงสติให้ทีมเทพธิดากลับมารวมเป็นหนึ่งกันอีกครั้ง น้องพีน่า ในอัลบั้มเพลงของ Event Overzone นั้น ใน track ล่างสุดเราจะเห็นว่าชื่อเพลงมันดูเหมือนตัวเลขที่เขียนขึ้นมามั่วๆ แต่จริงๆแล้วมันคือรหัสเลขฐาน 16 และเมื่อเราถอดความออกมาแล้วจะได้คำว่า My Swift ซึ่งสื่อถึงการแปรเปลี่ยนจิตใจที่เกิดขึ้นกับสโนไวท์ในมินิเกม White Memory นั่นเอง ในหน้า story event ของ Overzone สเตนกลาสของบทที่ 1 จะมีวงแหวนฮาโล2วงที่แตกไป แสดงถึงการสูญเสียสมาชิกของทีมเทพธิดาอย่างลิลิธและเรดฮูดโดยทุกคนนั้นจะหลับตาและก้มหน้าลง แสดงถึงการไว้อาลัยและยังจมอยู่กับความเศร้า รวมทั้งสีของสเตนกลาสที่ควรจะสดใสกับดูมืดมน แสดงถึงสถานการณ์อันสิ้นหวังของทีมเทพธิดาในอีเวนต์อีกด้วย สเตนกลาสในบทที่ 2 ของอีเวนต์ Overzone นั้น สีสันของสเตนกลาสจะดูสดใส แสดงถึงความหวัง และใบหน้าของทุกคนจะลืมตาและมองไปด้านหน้า แสดงถึงการ move on แต่จะมีแค่โดโรธีคนเดียวที่วงแหวนของเธอเกิดรอยแตกขึ้น แสดงถึงภายในใจของเธอที่ยังคงแตกสลาย โดยรอยแตกนั้นคือตำแหน่งปีก ซึ่งสื่อถึงการสูญเสียน้องพีน่าที่ชื่อของเธอนั้นแปลว่าปีก และนอกจากนี้ที่วงแหวนฮาโลแต่ละวงจะยังแสดงถึงเป้าหมายของแต่ละคนอีกด้วย อีเวนต์ Red Ash ในโหมด hard นั้น หากเรากดที่เครื่องเล่นเทปจะสามารถฟังเสียงของทีมเทพธิดาได้ เฮ้ย มาบอกอะไรเอาป่านนี้แล้วมันหมดอีเวนต์แล้ว
แต่ปัญหาของคุณจะหมดไป เพราะว่าเราได้รวบรวมและแปลเอาไว้ให้แล้ว ดังนั้นกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย
อย่างนี้ก็ได้ละได้ดิ